พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่13ตอนปูที่หลับปัดที่นอน เซียวตี้ลืมตากลมกว้างกล่าวขึ้นว่าเศร้าแย่ฉะไหนถามเช่นนี้ เสี่ยสินถอนใจเบาๆดวงตาทอแววเลื่อนลอยอยู่บ้าง ชั่วครู่จึงกล่าว ตอนอยู่ที่เขตชิงโจ ครั้งแรกก็ได้พบท่าน คล้ายเป็นเหตุการณ์เมื่อวาน แท้จริงแล้วผ่านไปหลายปี เซียวตี้กล่าวเสียงอ้อยอิงว่าถูกแล้ว ตอนนี้เศร้าแหย่ขึ้นเป็นกัวกงแล้ว เสี่ยสินตาหลีปลือ ไม่ได้รับฟังนางกล่าวอันใด ยังคงกล่าวสืบต่อ ตอนนี้ข้าพเจ้า มีบุตรีที่น่ารักสองคน คนหนึ่ง5 ขวบ คนหนึ่ง3 ขวบ เสี่ยวตี้ท่านก็เติบใหญ่แล้ว เสี่ยวตี้ลืมตามองดูมัน บอกไม่ถูกว่าเป็นความคาดหวัง หรือว่าหวาดกลัว แต่ว่าหัวใจยิ่งเต้นยิ่งทีเร็ว คล้ายกับมีลูกกวางตัวหนึ่ง อารวาสอยู่ในอกพุ่งชนจนนางเจ็บปวดใจอยู่บ้างเสี่ยสินรำพึงไปว่าเสี่ยวตี้ ท่านก็ทราบว่า ข้าพเจ้ามิใช่เศร้าแหยอันใด ทั้งไม่ได้สูงสักกว่าท่าน แต่ความรักถนอมที่ข้าพเจ้ามีต่อท่าน หาได้น้อยกว่า หยางซุย ที่เป็นเศร้าแหยของท่าน ข้าพเจ้ากล้าบอกว่ายังมากกว่ามันอีก เสี่ยวตี้ส่งเสียงดังอืม ดวงตาปกคลุมด้วยหมอกเบาบางชั้นหนึ่ง เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าเฝ้าดูท่านจากเด็กหญิงที่ไร้เดียงสาเติบโตเป็นหญิงสาวนางหนึ่ง ท่านมีบิดามารดาความจริงไม่ถึงรอบให้ข้าพเจ้ายุ่งเกี่ยว แต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ข้าพเจ้าควรมีความรับผิดชอบ หากว่าท่านชมชอบสีอี้ล่าง ก็บอกต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเสนอหน้าให้กับท่าน อย่าได้เห็นว่าตอนนี้สีหูเป็นขุนนางชั้นที่สี่ มันยังต้องเห็นแก่หน้าข้าพเจ้า หญิงสาวที่แต่งออกจากบ้านข้าพเจ้า พวกมันยังไม่กล้าข่มเหงรังแก กล่าวไปอดเศร้าเสียใจไม่ได้ มันความจริงเข้าใจว่าหากเซียวตี้ชมชอบชายอื่น มันจะตบแต่งเซียวตี้ออกไป เช่นตบแต่งน้องสาวคนหนึ่งแต่พอบอกออกมา กลับบังเกิดความลำบากใจยิ่งหากไม่ใช่วันนี้ดื่มสุรามากมายยังไม่สามารถบอกกล่าวอย่างคล่องแคล่วถึงเพียงนี้ เซียวตี้ไม่ใช่วีรสตรีตระกูลใหญ่เช่นเผิงจือฉี ไม่ใช่ธิดาบูลิมที่เจ้าเล่ห์แสนกลเช่นเซี่ยหวีเฟยทั้งไม่ใช่นางโจรสลัดที่ท่องท้องทะเลเช่นซูอิงนางไม่สามารถเป็นเพื่อนมันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายใช้ชีวิตอย่างผาดโผนมีแต่ตอนที่มันกลับถึงบ้านนางค่อยแอบอิงเข้ามาราวกับลูกแมวตัวหนึ่ง รินน้ำชายื่นส่งให้ จากนั้นทางหนึ่งหวีสางผมให้กับมัน ทางหนึ่งบอกเล่าเรื่องราวในบ้านต่อมัน ขณะมันออกไปทำงาน นางได้แต่เฝ้าจับเจ้ารอคอย นางเพียงเป็นยาโถที่กวักมือเรียกหามา แล้วโบกมือให้จากไป แต่ว่ายาโถธรรมดาเช่นนี้ กลับยึดครองพื้นที่ส่วนหนึ่งในใจมันโดยไม่รู้ตัว มันไม่มีวันลืมภาพยาโถน้อยที่กัดกินผลท้อ ลืมตากลมโตราวกับกระรอกที่ถือเมล็ดสนตัวหนึ่ง และไม่มีวันลืมเลือนเด็กหญิงที่ถูกหลิวซีเขี้ยวเข็นลงทัณฑ์ แต่ไม่ร้องขอความกรุณาได้ความจริงแล้วเสี่ยสินเข้าใจว่าเซียวตี้ต้องรอคอยมันโดยปราศจากคำตัดพ้อต่อว่าหากว่าเซียวตี้ชมชอบผู้คนมันก็ไม่เครียดครึ่งขุ่นเคืองมันจากไปเนิ่นนานปานนั้นทั้งไม่มีพันธะอันใดผู้อื่นไหนเลยเฝ้ารอมันตลอดไปตรงกันข้ามนางอยู่ร่วมกับสีอี้ล่างทั้งวันและคืนกลายเป็นความสนิทสนมกลมเกลียวเด็กน้อยนั้นยังไม่เลวอย่างนั้นมันยังมีคำพูดใดจะกล่าวหากว่ามันเป็นคนในราชวงศ์หมิงตั้งแต่แรก มันจะไม่สอบถามความเห็นของเซียวตี้ขอเพียงมันพึงพอใจ ก็จะรั้งตัวผู้คนไว้แต่ว่ามันมาจากยุคปัจจุบัน ดังนั้นมันยินดีส่งเสริมเซียวตี้เสี่ยสินกุมมือเซียวตี้ไว้สอดมือไปในแขนเสื้อลูบคลำกล้ามเนื้อที่ยังแข็งตัวบนข้อแขนของนางถามเสียงนุ่มนวลไปว่าเซียวตี้บอกต่อเศร้าแหย่ท่านใช่ชมชอบมันหรือไม่ หัวใจเซียวตี้ตกวูบถึงก้นเหวร่างกลับกลายเป็นเย็นเฉียบเรื่องที่นางหวั่นวิตกในที่สุดบังเกิดขึ้นแล้วต้องร่ำร้องในใจเศร้าแหย่ไม่ต้องการเราเขาคิดขับไล่เราไปแล้ว เสี่ยสินรบเร้าถามขึ้นว่าเซียวตี้บอกต่อข้าพเจ้าเซียวตี้รำพึงรำพันในใจ เราไม่ต้องการให้เศร้าแหย่ตั้งข้อรังเกียจเมื่อเศร้าแหย่ไม่ชมชอบเรา เราก็ไปเถอะ ดังนั้นนางผงกศีรษะรับด้วยความหดหู่อยู่บ้าง เสี่ยสินกลับเข้าใจว่านางเกิดความกระดาก แต่ในที่สุดค่อยล่วงรู้ถึงจิตใจนาง จึงยิ้มเล็กน้อย แต่อาจเป็นเพราะดื่มสุรามากเกินไปกล้ามเนื้อใบหน้าจึงแข็งทื่ออยู่บ้าง กล่าวขึ้นว่า อย่างนั้น ข้าพเจ้าจะบอกต่อบิดามารดาท่านหากท่านผู้เฒ่าทั้งสองเห็นด้วยข้าพเจ้าจะแต่งท่านออกไป ไม่ ข้าพเจ้าจะบอกให้สีหูมาสู่ขอ เซียวตี้กล่าวเสียงแผ่วเบาว่า ขอบคุณเศร้าแหย่เอาเถอะไม่ต้องเอียงอายแล้วเรื่องนี้มอบให้เศร้าแหย่จัดการเถอะ จือฉีและพวกกลับจากข้างนอกแล้วหรือไม่ ยังไม่อ๋อ ท่านไปพักผ่อนเถอะข้าพเจ้าดื่มชาถ้วยนี้แล้วจะหลับสักงีบเซียวตี้รับคำหมุนตัวเดินถึงข้างประตูจากนั้นเหลียวหน้ามามองดูมัน คล้ายเกิดความอาลัยอาวรณ์แล้วเดินออกไปพลางปิดประตูลง ประตูพอปิดลงน้ำตาของเซียวตี้ก็ไหลหลั่งออกมานางหงายหน้าพิงกับประตู ปล่อยน้ำตาไหลลินถึงมุมปากรู้สึกมีรสเค็มกล่อยนักเซียวตี้ไม่เคยร้องไห้มาก่อนแต่ตอนนี้นางร้องไห้แล้วที่แล้วมานางไม่ทราบว่าตัวเองเกิดความรู้สึกพึ่งพาหรือว่าชมชอบเศร้าแหย่ ตอนนี้นางทราบแล้วแต่นางกระทั่งความกล้าบอกกล่าวยังไม่มี นางเพียงเป็นหญ้าหางแมวต้นหนึ่ง ประโยชน์ใช้สอยเพียงหนึ่งเดียวคือ ใช้สานเป็นรองเท้าหญ้า ไม่ว่าเป็นเศร้าแหย่หรือเป็นกัวโกงสูงศักดิ์นางล้วนไม่คู่ควรทั้งสิ้น เสี่ยวตี้ย่อกายลงช้าๆซุกศีรษะกับหัวเข่า น้ำตาหยดหยาดลงบนพื้นอิฐเขียวจนเปียกชุ่มไปแถบหนึ่ง เสี่ยสินดื่มน้ำชาจนหมดถ้วย ศีรษะยังมึนงงหวนนึกถึงในงานเลี้ยงวันนี้ มันเปิดเผยเรื่องราวต่อขุนนางทั้งหลาย ความจริงต้องการให้เฉินอิงไปดำเนินการ หากเอ่ยถึงฝีมือจี้กังอาจอำมหิตกว่า แต่หากเอ่ยถึงการใช้อำนาจเฉินอิงยังสูงส่งกว่าขั้นหนึ่ง ยามจัดการกับเหล่าขุนนางเก่าไม่ต่างกับปลาได้น้ำ ทุกประการเป็นไปตามความคาดหมาย เฉินอิงพอทราบข่าวก็ชิงขันอาสา เรื่องนี้สามารถเอาอกเอาใจฝูกัวกง ทั้งสามารถประจบประแจงฮ่องเต้เจ้าชีวิต มันไหนเลยไม่แย่งชิงความดีความชอบไป ต่อให้ทราบว่าเสี่ยสินคิดหลอกใช้มัน มันก็หาปฏิเสธไม่ แน่นอนเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเสี่ยสินยังสั่งคนจัดเตรียมหลักฐานไว้ หลักฐานเหล่านี้ย่อมไม่อาจส่งถึงมือเฉินอิงแต่ขอเพียงมันเผยเบาะแสสักเล็กน้อย ด้วยความหลักแหลมของเฉินอิง ต้องพบเห็นแน่นอนอื่นๆไม่ต้องให้มันกังวลใจ เฉินอิงเป็นสุนัขดี เมื่อโยนชิ้นเนื้อแก่มัน มันจะเห่าอย่างแข็งขันคลำหาแตงตามเครือหวาย กระชากตัวบุคคลออกมาสิ่งที่เสี่ยสินต้องกระทำคือจับตาดูอยู่ด้านข้าง เหตุการณ์ถึงขั้นนี้จางอันไท่แห่งหน่วยทงเจิ้งซือก็ไม่อาจรักษาตำแหน่งไว้ได้ถึงกับยากรักษาชีวิตไว้ มันยังไม่ขอความช่วยเหลือจากขุมกำลังที่อยู่หลังฉากมันหรือ เสี่ยสินรู้สึก ศีรษะมึนงงกว่าเดิม จึงหยุดการใช้ความคิดพลันได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นเบาๆสร้างความประหลาดใจยิ่ง ผุดลุกขึ้นเดินไปที่หน้าประตู โอ้ยเสี่ยวตี้นั่งที่ธรณีประตูร้องไห้ด้วยความเศร้าเสียใจ เสี่ยสินพอเปิดประตูออกนางก็กลิ้งตกลงมา จนนอนหงายชี้ฟ้า ราวกับง่วนป้ออันหนึ่ง เสี่ยสินสงสัยใจยิ่งถามขึ้นว่า ท่านนั่งร้องไห้ทำอะไร ผู้ใดข่มเหงท่านหรือเซียวตี้คลืบคลานลุกขึ้น อยู่ในท่านั่งคุกเข่า สะอึกสะอื้นพลางแล้วกล่าวว่าเศร้าแหยวิงวอนท่านอย่าได้ขับไล่ข้าพเจ้าไป เซียวตี้ไม่ได้ชมชอบสีอี้ล่าง ไม่ต้องการเป็นไท่ไท่ของขุนนางเสี่ยสินรับฟังจนมึนงงสงสัยก้มเอวลงประคองเซียวตี้ขึ้นมาแล้วกล่าวขึ้นว่ารีบลุกขึ้นเป็นไรแล้วมิใช่เพิ่งรับปากหรอกหรือท่านคิดทำอะไรให้บอกต่อข้าพเจ้าเซียวตี้ลุดยืนขึ้น ปาดเช็ดน้ำตาแล้วกล่าวว่าเซียวตี้ไม่คิดแต่งงานเพียงคิดปรนนิบัติเศร้าแหยขอเพียงเศร้าแหยไม่ไล่ข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าทำอะไรก็ได้ เสี่ยสินมองดูนางแววตากลับกลายเป็นอ่อนโยนทีละน้อยกล่าวขึ้นว่า หากแต่งออกไป จะเป็นฮูหยินของขุนนางชั้นที่สี่ ท่านไม่ชมชอบหรือ ไม่ชมชอบ หากรั้งอยู่ที่นี้ เพียงเป็นยาโถรับใช้ ต้องทำงานแสนเหนื่อยยากท่านชมชอบหรือ ข้าพเจ้าชมชอบ เสี่ยสินถอนใจเบาๆหากว่ามันยังไม่ล่วงรู้จิตใจของหญิงสาวนางนี้มันก็มิใช่เสี่ยสินหากเป็นสุกรตัวหนึ่งแล้ว ยามนั้นมันก็พลอยเกิดความยินดีขึ้นมายังต้องยกน้ำชาชงชา ยังต้องปูที่นอนปัดที่นอน ยังต้องเกล้าผมสวมหมวก รอยยิ้มในดวงตาของเสี่ยสินยิ่งขยายกว้างกว่าเดิมกล่าวขึ้นว่า ยังต้องรับผิดชอบอุ่นเตียง เซียวตี้ลืมตากลมกว้าง เมื่อมองดูเสี่ยสิน นางเป็นคนทางเหนือ คนทางเหนือนอนบนข้างที่นอนที่ตั้งเตาอยู่ด้านล่างต่อมาออกจากมณฑลชานตุงพักอาศัยอยู่บนเกาะกลางทะเล หาล่วงรู้ประเพณีทางแถบหูหนันหูเป่ยและแดนจิงชูไม่ เสี่ยสินจงใจถามขึ้นว่าเป็นไรไม่ยินยอมหรือ เซียวตี้รีบรับคำว่ายินยอมยินยอมเศร้าแหยสมกับเป็นขวกงแหยท่านเจ้าพญามีข้อพิถีพิถันเพิ่มขึ้นตั้งข้อเรียกร้องกว่าเดิม เสี่ยสินหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> ตกลงท่านไปทำงานของท่านเถอะ เศร้าแหย่ไม่แต่งท่านออกไปแล้ว นับแต่นี้ท่านอยู่ข้างกายเศร้าแหย่ชั่วชีวิตไม่ต้องแต่งออกแล้ว เซียวตี้ค่อยหัวร่อทั้งน้ำตากล่าวขอบคุณเศร้าแหย่ จากไปด้วยความเบิกบานใจ เสี่ยสินหยีตามองดูเงาหลังนางบังเกิดความแจ่มใสเช่นกันพลางคิดอ่านในใจอาจบางทีเราสมควรเจรจากับเซียวกวนซื่อแล้ว เสี่ยสินแวะไปที่ตำหนักหน้าเสี่ยวีเฟยกับเผิงจือฉีบอกว่าจะออกไปซื้อหาสิ่งของเครื่องใช้จนบัดนี้ยังไม่กลับมาต้องสั่นศีรษะครุ่นคิดเฮ้ยอิสตรีพอออกไปจับจ่ายซื้อหาไม่ว่าอย่างไรก็ไม่พอ เอ้อเหลิงจือซึ่งติดตามมาจากแดนชิงโจกำลังดูแลไม้ดัดที่ลานตึก พอเห็นเสี่ยสินเข้าตึกมารีบก้มกายแล้วกล่าวว่า เหล่าแย่นายผู้เฒ่ากลับมาแล้ว เสี่ยสินส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่า เราจะกลับห้องไปพักผ่อนรอจนฮูหยินกลับมาค่อยปลุกเรียกเรา กล่าวพลางก็สั่นศีรษะ มีความรู้สึกว่ายังคงเรียกเศร้าแหย่รื่นหูกว่า พอเรียกเหล่าแหย่ก็เรียกจนผู้คนชราแล้วเสี่ยสินเพิ่งกลับเข้าห้องพลันส่งเสียงร้องออกมาสร้างความแตกตื่นแก่เอ้อเหลิงจือจนถือกรรไกรตัดหญ้าโถมถึงหน้าห้องร้องถามไปว่าเหล่าแหย่เกิดเรื่องใดหรือได้ยินเสี่ยสินภายในห้องร้องบอกว่าไม่ต้องเข้ามาไม่มีใดเพียงพบเห็นแมลงสาบตัวหนึ่งหลังจากตวาดห้ามเอ้อเหลิงจือก็หันมากระซิบถามว่าเสี่ยวตี้ตี้น้อยท่านอยู่บนเตียงทำอะไรเสี่ยวตี้สวมเสื้อกางเกงขาสั้น พลอยถูกเสียงร้องของเสี่ยสินขู่ขวัญจนขดตัวอยู่มุมเตียง พอฟังจึงกล่าวอย่างขวยเขินว่าเศร้าแย่ไม่ใช่บอกให้เสี่ยวตี้รับผิดชอบอุ่นเตียงหรอกหรือ เสี่ยสินหัวร่อดังๆออกมา เมื่อมีไคซินกัวเช่นเซียวตี้อยู่ด้วยวันเวลาก็ไม่เงียบเหงา แล้วซึ่งคำว่าไคซินกัวหมายถึงผลพิทาชิโอใช้เปรียบเปรยคนที่สร้างความสนุกสนานเบิกบานแก่ผู้คนผู้ดูแลเจิ้งฟูซือกับเปยเจิ้งฟูซือชักชวนกันมาข้ายังเข้าใจว่ามีเรื่องสำคัญอันใดที่แท้เพียงเพื่อมาขอไมตรีแทนเกาเสียนหนิงนั้นยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งด้วยความไม่พอพระทัย จี้กังกับหลิวอี้เจียพากันก้มศีรษะต่ำกว่าเดิมยงเล่อฮ่องเต้สาวพระบาทไปมาในพระตำหนัก พลันหยุดนิ่งลงตรัสเสียงหนักๆว่า ข้าไม่ถือสามันด่าว่าข้า ทั้งยังหยิบยื่นอนาคตแก่มัน มันกลับตอบปฏิเสธ เมื่อไม่รู้จักดีชั่วถึงเพียงนี้พวกท่านยังให้ข้าละเว้นมันอีกหรือ จี้กังโขกศีรษะจนหน้าผากกระทบอิฐทองที่ปูพื้นตำหนักกล่าวขึ้นว่า ฝ่าบาท โปรดให้อภัยโทษ มีคำกล่าวว่ารับบุญคุณข้าวมื้อเดียวไม่อาจลืมเลือนได้ ครั้งกระโน้นเฉินถูกขับออกจากสถานศึกษาไม่สามารถศึกษาต่อ เป็นเกาเสียนหนิงได้หยิบยืมหนังสือจุนเจืออาหารการกิน ดังนั้นแม้ทราบว่าล่วงเกินฝ่าบาทเฉินยังไม่กล้าไม่วิงวอนขอร้อง ยงเล่อฮ่องเต้ทรงสดับเช่นนั้นต้องทรงพระสวนดังกังวาน จี้กังติดตามรับใช้ยงเล่อฮ่องเต้ตั้งแต่ยังเป็นเจ้าเอี้ยนอ๋องล่วงรู้พระทัยอุปนิสัยของพระองค์เป็นอย่างดีคราครั้งนี้รุกแทนการถอยปรากฏว่าบังเกิดผลยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งเสียงอ่อนลงว่ามันบอกว่าไม่อาจภักดีต่อข้าเพราะว่านักสู้ยอมตายเพื่อรู้นักสู้ยอมตายเพื่อผู้รู้ใจใช่หรือไม่ จี้กังพบว่าท่าทีของพระองค์ค่อยผ่อนคลาย จึงรีบกราบทูลไปว่า ถูกแล้ว เกาเสียนหนิงบอกว่าเฉินภักดีต่อฝ่าบาทมีแนวทางภักดีของเฉินหลิวอี้เจียภักดีต่อฝ่าบาทก็มีแนวทางภักดีของมันแต่เกาเสียนหนิงได้รับการชุบเลี้ยงจากเถี่ยเสวียน ยึดถือเป็นผู้ช่วยอันแข็งขัน หากเปลี่ยนมารับใช้ฝ่าบาท วันหน้าลงสู่ปรภพก็ไม่อาจแบกหน้าพบกับนายเดิมหลิวอี้เจียกล่าวเสริมอีกว่าถูกแล้วเกาเสียนหนิงบอกว่ามันกับพวกเราแม้ต่างขึ้นตรงต่อผู้เป็นนายแต่ไม่ส่งผลถึงมิตรภาพของกันและกันไม่ว่าวันหน้าเป็นอย่างไรยังคงเป็นสหายกัน ในความเห็นของเฉินมันยอมรับฝ่าบาทครองแผ่นดินเพียงแต่คนผู้นี้มีนิสัยคร่ำครึหากกล่าวให้น่าฟังถือเป็นท่วงทำนองของผู้กล้ายุคเลียดกกยงเล่อฮ่องเต้ตรัสทวนคำท่วงทำนองของผู้กล้ายุคเลียดกก จากนั้นทอดถอนพระทัยตรัสขึ้นว่าเฮ้ย แล้วกันไปเถอะ มันไม่ต้องการเป็นขุนนางก็ให้มันกลับบ้านไปเถอะจี้กังกับหลิวอี้เจียยินดียิ่งคุกเข่าโขกศีรษะกล่าวขอบพระทัยฝ่าบาทจี้กังพร่ำกล่าวขึ้นว่าขอบพระทัยฝ่าบาทฝ่าบาททรงพระกรุณายงเล่อฮ่องเต้ตรัสสอดขึ้นมิต้องสอพลอไปท่านกลับไปเตรียมการวันพรุ่งนี้ออกจากนครหลวงข้ามแม่น้ำไหวเหอไปรับรองฮองเฮากับราชโอรสทั้งสามรวมทั้งหลวงจีนเต้าเยียนฮองเฮาพอมาถึงจะแต่งตั้งเป็นพระราชินีอย่างเป็นทางการระหว่างทางไม่อาจเกิดข้อผิดพลาดได้จี้กังรับพระราชกระแส ในใจเกิดความเคลือบแคลงสงสัยขึ้นฝ่าบาทแต่งตั้งฮองเฮาเหตุใดไม่เอ่ยถึงเรื่องแต่งตั้งไทจือรัชทายาทหรือว่า